สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเบียร์อีกครั้งนะคะ กับคลิปการสอนวิชาการงานอาชีพค่ะ เด็กๆ เตรียมหนังสือวิชาการงานอาชีพขึ้นมาหรือยังคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้านะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการทำความสะอาดพื้นกันนะคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของเรานะคะ การทำความสะอาดพื้นบ้านอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้บ้านน่าอยู่นะคะ ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพที่ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำความสะอาดพื้นนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เราควรเลือกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดให้เหมาะสมกับลักษณะของพื้นนะคะ เรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้นะคะ ใช้ดูดฝุ่นบนพื้น จะมีความสะดวกและก็มีความสะอาดมากขึ้นค่ะ แบบที่สองนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่น เด็กๆเคยเห็นเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ไหมคะ อันนี้คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ เป็น ใช้ดูดฝุ่นบนพื้น เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้จะทำงานเองอัตโนมัตินะคะ ประหยัดแรงและก็ประหยัดเวลามากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผ้าดันฝุ่น ก็ใช้เช็ดฝุ่นบนพื้นให้สะอาดมากขึ้นค่ะ ที่ตักผง ที่ตักผงหรือที่ตักเศษฝุ่นนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถใช้ร่วมกับไม้กวาดเพื่อที่จะนำขยะไปทิ้งค่ะ ต่อไปเป็นไม้กวาดนะคะ ก็คือใช้กวาดฝุ่นบนพื้นให้สะอาดค่ะ ตอนนี้เรามาดูประเภทของไม้กวาดบ้างนะคะ ว่ามีไม้กวาดอะไรบ้าง แรกเลยนะคะ ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าก็จะทำมาจากดอกหญ้านะคะ มีขนบานออกนะคะ มีด้ามจับ ใช้กวาดพื้นที่เรียบแล้วก็แห้งค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นไม้กวาดที่ทำจากพลาสติกนะคะ ใช้กวาดพื้นเรียบและแห้งนะคะ เช่นพื้นไม้พื้นกระเบื้องเป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวแบบไม่มีด้าม ไม้กวาดอันนี้นะคะ ทำมาจากทางมะพร้าวนะคะ ใช้กวาดพื้นนอกบ้านที่ลักษณะเป็นพื้นเปียก หรือพื้นที่หยาบนะคะ ต่อไปเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวแบบมีด้าม ใช้กวาดภายนอกบ้านนะคะ อาจจะเป็นพื้นผิวขรุขระ เช่น พื้นถนน พื้นดินนะคะ พื้นที่หยาบ หรือพื้นปูนซีเมนต์ หรือกวาดเศษหญ้า เศษใบไม้ บนพื้นหญ้าได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการกวาดบ้านนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้จับไม้กวาด กวาดไปในทิศทางเดียวกัน โดยให้ปลายไม้กวาดเนี่ยขนานกับพื้นนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย ขั้นตอนที่สองนะคะ กวาดฝุ่น เศษผง จากซอกมุม ใต้เฟอร์นิเจอร์ออกมาด้านนอกนะคะ ขั้นตอนที่สาม กวาดบ้านจากชั้นบนลงมาชั้นล่างเสมอ ขั้นตอนที่สี่ กวาดฝุ่นเศษผงมากองรวมกันไว้ ขั้นตอนที่ห้า ใช้ไม้กวาดกวาดฝุ่นเศษผงใส่ในที่ตักผง นำเศษฝุ่นเศษผงที่อยู่ใน ที่ตักผงไปทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการกวาดพื้นบ้านนะคะ เคล็ดลับการทำงานนะคะ การจัดเก็บไม้กวาดอย่างถูกวิธี หลังจากใช้งานไม้กวาดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆควรนำไม้กวาดไปเคาะฝุ่นหรือสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ ให้นักเรียนไปเคาะในถังขยะ เคาะเบาๆนะคะ วิธีจะวิธีการจัดเก็บไม้กวาดนะคะ ให้นักเรียนนำไป แขวนไว้ที่ผนังนะคะ หรือถ้าไม่มีที่แขวนหากนักเรียนจะตั้งไว้นะคะ ให้วางด้ามไม้กวาดลงบนพื้น นี่คือการเก็บไม้กวาดที่ถูกวิธี นะคะ ส่วนไม้กวาดที่มีปลายแข็งนะคะ อย่างเช่นไม้กวาดทางมะพร้าว นักเรียนควร ชุบน้ำให้เปียกบ้างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเปราะมันหักง่ายนะคะ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของไม้กวาดให้นานขึ้นค่ะ ส่วนอุปกรณ์บางอย่างนะคะ เมื่อใช้แล้วนักเรียนสามารถล้างน้ำได้นะคะ อย่างเช่น ที่ตักผง นะคะ เวลาใช้แล้วถ้ามันสกปรกนักเรียนสามารถนำไปล้างน้ำสะอาดได้ แต่ไม้กวาดดอกหญ้านักเรียนไม่ควรนำไปโดนน้ำนะคะ เพราะจะทำให้ไม้กวาดชำรุดค่ะ สำหรับงานที่คุณครูเบียร์จะมอบหมายให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบสี่ นะคะ วันนี้คุณครูเบียร์ให้เด็กๆทำสองข้อนะคะ ข้อหนึ่ง ให้อธิบายขั้นตอนการทำงานบ้านที่เป็นหน้าที่ของตนเองมาหนึ่งงาน ให้นักเรียนเลือกจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดสี่งานก็คืออันที่หนึ่งการจัดเก็บเสื้อผ้า สอง การจัดเก็บรองเท้า สาม การล้างภาชนะ และหัวข้อที่สี่วันนี้ที่เราเรียนก็คือการทำความสะอาดพื้น นักเรียนเลือกมาหนึ่งงานนะคะ แล้วให้เขียนว่างานที่ฉันทำคืออะไร นะคะ ขั้นตอนการทำงานมีอะไรบ้าง แล้วก็ตอบประโยชน์ของการทำงานนี้คืออะไรนะคะ นักเรียนตอบลงไปในหนังสือหน้า สิบสี่ ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสอง ให้ทำเครื่องหมายถูก หรือเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความนะคะ เรียนลองอ่านโจทย์ดู ข้อหนึ่ง งานบ้านเป็นงานที่แม่ต้องทำคนเดียว ใช่หรือไม่ ถ้าเรียนคิดว่าใช่ใส่ เรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกไปนะคะ แต่ถ้าหนูคิดว่ามันไม่ใช่ ก็ใส่เครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะ เด็กๆทำใบงานนะคะ ไม่ใช่ใบงานสิ เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ นะคะ แล้วก็เขียนชื่อส่งรูปมาส่งในอัลบั้มที่คุณครูสร้างไว้นะคะ คุณครูจะเช็คชั่วโมงเรียน นับชั่วโมงเรียนจากงานที่นักเรียนส่งนะคะ นักเรียนสามารถส่งงานย้อนหลังได้ แต่ต้องส่งไว้ในอัลบั้มเท่านั้นนะคะ ถ้านักเรียนส่งไว้นอกอัลบั้มคุณครูเบียร์หาไม่เจอนะคะ ฝากเด็กๆไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ